ค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเช่นเคยนะคะ มีทั้งราคาเงินสดหรือท่านใดต้องการผ่อนนะคะ สามารถผ่อนได้ค่ะ มีเจ้าหน้าที่สินเชื่อทำให้นะคะ ติดแบล็คลิสต์ติดบัตรเครดิต ติดอะไรก็ออกได้ค่ะ แต่ต้องมีเงินนะคะ เพราะว่าต้องวางเงินค่ะ สองหมื่น บาท และผ่อนเดือนละประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ถ้าไหวถ้ารับได้ก็สามารถรับรถไปใช้กันได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวรถ โตโยต้า วีโก้ คอมมอนเรล ค่ะ รถปี ศูนย์เจ็ด นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เป็นตัว top ระบบเบรก ABS ค่ะ มีถุงลมนิรภัย มี airbag นะคะ รถมือเดียวค่ะ เจ้าของคนเดียวนะคะ ขายเองด้วย ขับรักษาดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ไม่เคยเฉี่ยว ไม่เคยชน บอดี้เดิมๆนะคะ ตัวถังสวยภายในสะอาดตามนี้เลยค่ะ ราคาตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ พร้อมโอนให้เลยค่ะ รถขับขี่ใช้งานได้ปกติประหยัดน้ำมันมากๆ ด้านเอกสารมีครบ ภาษีพรบต่อให้ยาวไปถึงปีหน้าเรียบร้อยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้ค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท โตโยต้าวีโก้ปี ศูนย์เจ็ด เครื่องยนต์ดีเซล ท่านใดสนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะต้องการซื้อสดหรือต้องการผ่อนก็ตามค่ะ ท่านสามารถคุยกันได้โดยตรง แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ